เล่าละครเรื่องพยากรณ์ซ่อนรัก ทุกวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง สาม ตอนแรกจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ โรสิตาหรือโรส หญิงสาวผู้ถูกเลือกให้มีโชคชะตาอันแสนพิเศษ เธอมีความสามารถหยั่งรู้อนาคตของทุกคน จากการจับกุหลาบเพียงครั้งเดียว เพราะความแม่นยำในการทำนายของเธอนี่เอง ที่นำพาให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยศาสตร์กุหลาบพยากรณ์จึงเกิดขึ้น เธอกลับมารับงานอีกครั้งตามคำขอของพัสสิตาพี่สาวของพลทัศน์ เพื่อนสนิทที่อยากให้เธอไปทำนายดวงในงานเปิดตัวคอมมูนิตี้มอลล์ และงานนี้ทำให้เธอต้องเจอกับธีรุต นักแสดงหนุ่มสุดฮอตคู่ปรับเก่า ที่เคยมีเรื่องจากคำพยากรณ์ของเธอเมื่อสามปีก่อน แต่การกลับมาทำนายดวงครั้งนี้ของโรสิตา ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆตามมาอย่างมากมาย ในงานดังกล่าว โรสิตาต้องดูดวงให้เหล่าเซเลบแนวหน้าของเมืองไทย พร้อมกันทีเดียวถึงหกคน ซึ่งก็คือไลลา ดีไซเนอร์ดีกรีนักเรียนนอกที่กำลังมาแรงในแวดวงไฮโซ นันทวดี ภรรยานายทหารชั้นนายพล ผู้บำเพ็ญกิจกรรมการกุศลจนเป็นที่ชื่นชมของสังคม วุฒิกร นักการเมืองผู้เสียสละ คนดังอย่างธนพล นักธุรกิจใหญ่เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ รินรดี นางเอกสาวเบอร์หนึ่งผู้อ่อนหวานและสดใส แถมยังเป็นคู่จิ้นของแขกรับเชิญคนสุดท้ายอย่างธีรุต พระเอกแบดบอยจอมเจ้าชู้ การพยากรณ์มีสามขั้นตอนคือ หนึ่ง ทำนายจากกุหลาบทั้งดอก รวมถึงกิ่งและใบ สอง ทำนายจากกลีบที่เด็ดมาวางเรียงราย และขั้นสุดท้ายคือ ใช้จิตสัมผัสทำนาย โดยผ่านการจับปลายกิ่ง และโรสิตาจับอีกด้าน ศาสตร์แห่งการพยากรณ์มีมานับพันปี สืบทอดอย่างลับๆ ในหมู่นักบวชแห่งวิหารเทพเจ้า ก่อนจะเผยแพร่มาถึงยุโรป สู่ราชสำนักของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศส เมื่อพระนางโจเซฟินทรงให้ความสำคัญแก่ศาสตร์กุหลาบพยากรณ์อย่างยิ่ง เมื่อเธอตั้งสมาธิ การทักทายเซเลบทั้งหกคนนี้ ภาพต่างๆของแต่ละคนผ่านไปอย่างรวดเร็วจนจับความใดๆไม่ได้เลย ก่อนที่ภาพจะวิ่งช้าลง เรื่องราวของพระเอกคู่ปรับคนเดิม กระจ่างชัดที่สุด เธอตกใจกับภาพอนาคตเหล่านั้นจนหน้าซีดเผือด มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน อาการตื่นตระหนกจนหน้าซีดเผือดนั้น ทำให้เซเลบทุกคนอยากรู้ว่าเธอเห็นความลับใดกันแน่ แม้ว่าพิธีกรนักข่าวจะพยายามคาดคั้นถาม แต่เธอเลี่ยงและตอบกลับไปว่าไม่เห็นอะไร ทุกคนตั้งคำถามในใจว่าเป็นไปได้อย่างไรกัน โรสิตาลูกสาวคนเดียวของมาริสาในครอบครัวที่มีพ่อจอมเจ้าชู้ มีอีหนูหนูมาเกยกกไม่หยุดหย่อน จนเธอเกิดปมในใจไม่ต้องการมีความรักกับใครทั้งสิ้น หลังพ่อตายแม่ก็พาเธอเหินฟ้าไปอยู่กับยายที่ประเทศฝรั่งเศส ที่นั่นเธอได้พบกับคฤหาสน์หลังใหญ่สวยงดงาม วันหนึ่งตามประสาเด็กซุกซนก็อยากจะรู้ว่าข้างในเป็นอย่างไรหนอ จึงมุดรั้วเข้าไป กลับพบว่าภายในมีเพียงกระท่อมหินหลังเล็กๆ แต่พื้นที่ทั่วบริเวณนั้นปลูกกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์มากสีสันไว้เป็นจำนวนมาก เจ้าบ้านคือหญิงชราที่มือถือช่อกุหลาบสีดำออกมาดูเธอ เธอตกใจรีบมุดรั้ววิ่งหนีและถูกรถชนอาการสาหัส เธออยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่น และได้มีโอกาสสนทนากับหญิงชราคนนั้น เธอบอกว่าอยากกลับบ้านไปหาแม่ หญิงชราว่าเธอต้องรับเงื่อนไขการช่วยเหลือคน เป็นหนทางเดียวให้เธอฟื้นคืนสติ เมื่อเธอฟื้น หญิงชราผู้นั้นชื่ออิซาเบล ซึ่งคืออาจารย์ของเธอนั่นเอง เธอถูกตั้งชื่อใหม่ว่าโรสิตาหรือโรส หญิงชราสอนให้เธอปลูกดูแลต้นกุหลาบและสอนศาสตร์กุหลาบพยากรณ์ให้เธอบรรพบุรุษของหญิงชราผู้นี้เป็นหนึ่งในผู้ดูแลสวนกุหลาบในปราสาทมาเมซองของพระนางโจเซฟิน วันนั้นเธอเห็นเพียงภาพความสนิทสนมในฐานะคนรักของเธอกับพระเอกหนุ่ม ตามด้วยเสียงปืนและเลือดสาดกระจายเท่านั้น ภาพความสนิทสนมนั้นขัดกับจุดยืนที่เธอไม่เชื่อเรื่องความรัก ไม่วางใจชายคนใด แม้แต่พลทัศน์เพื่อนสนิทที่ต้องการเปลี่ยนสถานภาพก็ถูกปฏิเสธ แถมพูดเตือนเสมอว่าเราเป็นเพื่อนกัน หลังจากการทำนายดวงชะตาผ่านศาสตร์กุหลาบพยากรณ์ให้กับแขกรับเชิญในงานเปิดตัวคอมมูนิตี้มอลล์ ชีวิตของโรสิตาก็ตกอยู่ในอันตราย ทั้งถูกสะกดรอย ถูกข่มขู่ ไปจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ถึงแม้จะไม่ได้เห็นหน้าคนร้าย แต่โรสิตาก็มั่นใจว่าคนที่น่าสงสัยและเป็นไปได้มากที่สุด คงจะหนีไม่พ้นคู่ปรับเก่าอย่างนายธีรุตแน่นอน โรสิตาได้รับจดหมายขู่ถึงสองครั้งสองคราว ครั้งแรกเสียบอยู่กับที่ปัดน้ำฝนหน้ารถ ฉันรู้ว่าแกรู้ แต่อย่าคิดบอกใครเป็นอันขาด มิฉะนั้นแกจะไม่มีโอกาสพูดอีกเลย และอีกฉบับพบสอดวางอยู่ใต้เจกันที่โต๊ะริมหน้าต่างในบ้าน จำไว้ แกอยู่ในสายตาของฉันเสมอ ทั้งยังมีเสียงโทรศัพท์ดัง เธอรับสายแต่ไม่มีใครพูด ได้ยินเพียงเสียงเห่าของหมาแถวบ้านที่ดังลอดเข้ามาในสาย จนมีคนร้ายบุกมาที่สวนกุหลาบในบ้าน และจับเธอกดลงกับสระน้ำ เธอเข้าใจว่าธีรุตเป็นผู้ส่งจดหมายขู่ แต่เมื่อเขามาช่วยเธอให้พ้นจากคนร้ายบุกเข้าบ้าน เธอเริ่มมั่นใจว่าไม่ใช่เขา ทุกเรื่องราวของธีรุตจิตติผู้จัดการส่วนตัวให้ความเห็นและให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์มาก โรสิตาต้องหาที่อยู่ใหม่ พลทัศน์ผู้กองคชา ธีรุตให้เธอตัดสินใจ เธอเลือกที่จะไปหลบภัยที่บ้านของพระเอกหนุ่ม บ้านสวนเมืองนนทบุรีที่มีรั้วรอบขอบชิด ผู้กองคชาส่งบอดี้การ์ดไปตามคุ้มครอง เจรกาหรือกระต่าย นักศึกษาการโรงแรมปีสุดท้าย ไปฝึกงานอยู่ที่โรงแรมของพลทัศน์ เธอเป็นติ่งเบอร์หนึ่งของพระเอกหนุ่มอยู่บ้านใกล้กับธีรุต พ่อของเธอเป็นเจ้าของค่ายมวยกระทิงเหล็ก เธอมีฝีมือในการชกต่อย ขึ้นเวทีชกมวยมาหลายครั้ง พระเอกหนุ่มก็เคยเรียนชกมวยที่นี่ เมื่อมาฝึกงานจึงรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆที่โรสิตามาปรึกษากับพลทัศน์ พนักงานในโรงแรมว่านักพยากรณ์สาวเป็นคนรักของพลทัศน์ นันทวดี ภรรยาของพลเอกวัฒนา รักสามีมาก พยายามเป็นภรรยาที่ดีจนยอมทำได้ทุกอย่าง เธอไปไหนมาไหนมักจะมีผู้คุ้มกันเสมอ เธอเคยสั่งให้นายเสก ชายในชุดซาฟารีลูกน้องเธอตามดูพฤติกรรมของโรสิตา วันหนึ่ง พลทัศน์ติดตามนันทวดีเข้าไปในวัด เห็นอีกบุคลิกหนึ่งที่สิ้นสภาพสง่างาม อยู่เบื้องหน้าอัฐิเก็บกระดูก แม้เธอปฏิเสธเพื่อให้คำตอบกับพลทัศน์จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอจึงสารภาพกับพลทัศน์ว่า เธอแค่อยากรู้ว่าโรสิตารู้ความลับของเธอหรือเปล่า ความลับของเธอ เธอรู้จักกับพลเอกวัฒนามาก่อนพี่สาว เมื่อนุชนาถขึ้นเวทีประกวดนางงามกาชาด วัฒนาก็หลงไหลถึงขั้นจะแต่งงานด้วย เธอเก็บความชอกช้ำไว้ในใจ จนวันหนึ่งมีเรื่องทะเลาะและผลักพี่สาวตกน้ำ เธอเดินจากท่าน้ำไปเพราะคิดว่าพี่สาวว่ายน้ำแข็ง ประเดี๋ยวคงว่ายน้ำขึ้นมาเอง บังเอิญว่าขาของนุชนาถติดกิ่งไม้ใต้น้ำจึงทำให้เสียชีวิต ต่อมาพลเอกวัฒนาก็มาแต่งงานกับเธอ นันทวดีบอกพลทัศน์และเจรกาว่า นายเสกเคยบอกเธอว่ายังมีอวยชัยอีกคนที่ติดตามโรสิตาอีกคน เพราะเสกเคยพบเขาอยู่ในตู้โทรศัพท์แถวบ้านโรสิตา ไลลา ดีไซเนอร์สาวนักเรียนนอก ที่ต้องการเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก เธอมักจะมีของฝากมาให้โรสิตาเสมอ และอยากให้โรสิตาเป็นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าให้กับแบรนด์ของเธอ เบื้องลึกเธอไม่ได้เป็นไฮโซอะไรที่ไหน เธอคืออีกลอยสาวอีสานเคยมีสามีเป็นคนต่างชาติ ทำศัลยกรรมจนใบหน้าเปลี่ยน ซ้ำปลอมฐานข้อมูลในบัตรประจำตัว มีพฤติกรรมทางเพศแบบเลสเบี้ยน โดยเป็นแฟนกับนางแบบสาวคนหนึ่งอย่างลับๆ เธอปกปิดความลับนี้ไม่ให้ใครรู้ เรื่องมาพบโรสิตาก็เพื่อจีบนักพยากรณ์เท่านั้นเอง อวยชัย ลูกน้องของวุฒิกรและธีรัน สามปีก่อน โรสิตาเคยทำนายอนาคตของพระเอกหนุ่ม จนเกิดคดีบาดหมางระหว่างเขากับเธอว่า พระเอกหนุ่มจะเลิกกับแฟน และฟันธงว่าเขาจะทำผู้หญิงท้อง คำทำนายบอกว่าเด็กคนนี้เป็นสายเลือดเดียวกับเขา ซึ่งต่อมารุจีแม่ของเขาได้รับเด็กหญิงธีรวี มาเป็นบุตรบุญธรรม อวยชัยคือเพื่อนวัยเด็กที่ธีรุตที่เขาอยากฆ่ามากที่สุด เพราะเป็นผู้ข่มขืนน้องสาวเขา หลังคลอดลูก ธีรันหนีไปทำงานที่ต่างจังหวัด กลับมาหนนี้พบกับอวยชัยที่เข้ามาทำร้ายเธออีก แต่คชาได้ช่วยเธอไว้ อวยชัยลอบปีนรั้วเข้ามาถูกตำรวจจับได้ เขาสารภาพกับตำรวจว่าแค่โทรศัพท์ไม่ได้เขียนจดหมายข่มขู่ เขาเปิดเผยว่าทำงานให้กับนักการเมืองชื่อวุฒิกร การเปิดเผยนี้ทำให้นักการเมืองอย่างเขาเสียชื่อเสียงมาก สุดท้ายอวยชัยถูกวิสามัญฆาตกรรมในวันที่เขาลักพาตัวธีรวี ผู้กองคชาถูกยิงบาดเจ็บ และเขาเป็นคนให้กำลังใจ สนับสนุนให้ธีรันสามารถก้าวเดินไปข้างหน้า และเป็นผู้เชื่อมความสัมพันธ์ให้แม่กับลูกกลับมายอมรับกันและกัน รินรดีดาราสาว ระยะหลังคนรักตัวจริงของดาราสาวรินรดีไม่โทรหาเหมือนเก่า เธอเป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะไปสืบเรื่องของโรสิตาที่บ้านของพระเอกหนุ่ม เพื่อแจ้งบอกคนรัก เธอยืนยันว่าโรสิตาไม่ได้อยู่ที่นั่น ความทุกข์ใจที่คนรักหายไป ทำให้เธอกินเหล้าเมาจนขับรถชนรั้วบ้านคนอื่นเสียหาย การขึ้นโรงพักทำให้ผู้กองคชาพบว่าหลักฐานลายมือเธอกับจดหมายขู่ตรงกัน เธอสารภาพว่าเป็นผู้เขียนจดหมายข่มขู่จริง แต่ไม่ได้จ้างวานคนไปจับโรสิตากดน้ำที่บ้าน ในที่สุด คนร้ายตัวจริงก็ปรากฏ ธนพลนักธุรกิจในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ สองปีก่อนเขาอยู่เบื้องหลังการฆ่านักอนุรักษ์ เรื่องทั้งหมดเริ่มพุ่งมายังเขา เขาจึงโทรนัดรินรดีให้ไปที่บ้านชานเมืองและจัดฉากประสบอุบัติเหตุหมายฆ่าดาราสาว แต่อุบัติเหตุทำให้เธอเจ็บสาหัส เขาใช้แผนล่อธีรุตออกจากถ้ำ ลักพาตัวโรสิตาไปบ้านชานเมือง ในห้องใต้ดินเขาปลูกกุหลาบนานาพันธุ์ไว้ในกระถางกระเบื้อง บังเอิญว่าหนามกุหลาบเกี่ยวแขนเสื้อของธนพล จนที่ตั้งวางกุหลาบหลายชั้นล้ม กระถางแตก พลอยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บไปด้วย ตำรวจเข้ามา ยิงชายที่เคยจับโรสิตากดน้ำจนตาย ธนพลเงื้อมือลั่นไกปืน พระเอกหนุ่มเอาร่างบังโรสิตาไว้ เขาถูกยิงบาดเจ็บก่อนที่เขาจะสลบ โรสิตาให้ช่อกุหลาบสีดำแก่เขา เหมือนที่อิซาเบลเคยให้กับเธอในวัยเด็ก วิญญาณเขาวนเวียนหาทางออกไม่ได้ กลิ่นกุหลาบพาเขามาพบกับหญิงชราอิซาเบล ที่ยื่นกุหลาบสีแดงให้เขา นำพาเขากลับสู่โลกอีกครั้ง เพื่อมาเคียงคู่กับโรสิตา อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ